ชาวราศีมีนทุกท่าน โปรดจงรับรู้ไว้ว่าภายในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ดาวพระพุธนั้นก็ได้ได้โคจรเข้าสู่ ในราศีพฤษภในช่วงนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอย่าตระหนกตกใจกัน การย้ายของดวงดาวนานๆจะมีสักครั้งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวราศีมีนโดยเฉพาะ ชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอีกหนึ่งราศีที่เรียกว่าโดดเด่น เปรียบเสมือนดวงชะตาฟ้าดินนั้นเปิดให้ชาวราศีมีนนั้น ได้มีความหวังและ ได้แลเห็นถึงอนาคตอันก้าวหน้าและกว้างไกล จะมีความสว่างไสวจะทำอะไรจะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ผิดกับในเมื่อครั้งก่อนนั้นตัวของท่านนั้น เคยลำบากยากแสนมามากมายในช่วงของเดือนสองเดือนก่อนนั้น ต้องออกจากงานก็มีบางครั้งบางคราวนั้นถ้าหากว่าท่านไปรับจ้างเขา ก็ได้เงินมาก็ไม่พอใช้ในช่วงนั้นก็ถือว่า ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในช่วงของ ดวงที่เรียกว่าตกอับ จะทำอะไรนั้นชาวราศีมีนนั้นก็จะแลดู ไม่ดี จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงนั้น ในเรื่องของความรักก็อีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะไปรักใครชอบใครเขาก็เมินหน้า ไม่มีความสัมพันธ์ตอบกับเราทั้งนั้น เราจะทำอะไรก็ไม่มีใครเหลียวแลในช่วงนั้นก็ถือว่า เป็นการที่เรียกว่าดวงชะตาของเรานั้นย่ำแย่ ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนสองเดือนที่ผ่านมานั้นก็มีใช้บ้างไม่พอบ้าง บางครั้งก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้น ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดก็ยังดียังมีชีวิตมาถึงจนปัจจุบันนี้ได้แต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะได้เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีๆ ก็จะมีเกิดขึ้นกับ พี่น้องชาวราศีมีนในช่วงนี้ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ต่อไปท่าน ท่านใดที่เคยว่างงานอยู่ท่านก็จะได้งานทำในช่วงนี้บางท่านนั้นที่เคยคิดว่าอยากจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศท่านก็จะได้มีโอกาสไปในช่วงนี้ บางท่านนั้นอยากจะไปเรียนหรือว่าจะไปสอบ ต่างประเทศอันนี้ก็ท่านก็จะได้ไป ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นมีความสำเร็จอยู่จะเป็นโอกาสที่ดี การโยกย้ายของดวงดาวนั้นจะทำให้ส่งผลดีกับทุกๆราศีโดยเฉพาะราศีมีนจะมีจุดเด่นรวมถึงในด้านของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะหยิบจับอะไรก็เรียกว่าจะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาทันที เงินทุกบาททุกสตังค์ก็จะมีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดในช่วงนี้ และจะมีบุคคลภายนอกเข้ามาหาคุณหวังพึ่งพาบารมีท่านอีกด้วยในด้านของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ การเงินการทองนั้นช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังจะมีคนบางกลุ่มมาชักชวน ให้ท่านได้ไปร่วม ลงทุนกับเขา บางทีบางอย่างนั้นก็มาชวนให้ไปทำงานเล็กๆก่อนหรืออาจจะมาชวนให้เราไปทำงานใหญ่ ถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์ในด้านความรู้หรือว่าการที่เขามาชวนให้เราไปลงทุนกับเขานั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีประสบการณ์อยู่ก็ไม่สมควรที่จะไปลงทุนกับเขาเพราะว่าเราไม่มีความรู้ก็จะทำให้เรานั้นเสียเปรียบเขา เราลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้อะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านอยู่เฉยๆไปก่อนจะดีกว่า ในเรื่องของความรักบางคู่ ก็รักกันดีไม่มีปากไม่มีเถียงอะไรบางคู่นั้นก็ เป็นคนที่เรียกว่าเจ้าอารมณ์ใจร้อน ทำอะไรก็คอยเอาแต่ใจของตัวเอง ผัวพูดอย่างหนึ่งเมียก็พูดไปอีกอย่างส่วนมากก็จะมีเรื่องมีราวกันบ่อยครั้ง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ก็ถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน แยกกันไม่ออกบอกแล้วก็ไม่ฟัง ถ้าแม้นว่าท่านใด ยังเป็นโสดอยู่ก็ถือว่าโชคดีไปช่วงนี้ จะมีคนหมายปองท่านถ้าหากว่าท่าน เคยเจอเจอหรือว่าเคยพูดจากับใครไว้อันนี้ก็ขอให้ท่านสังเกตดูให้ดีเขาอาจจะมาหมายปองหรือว่าอาจจะมาจองท่านก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นชาย สำหรับตัวท่านในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์ในตัวของท่านเปรียบเสมือนดอกไม้จะส่งกลิ่นหอมกระจายใครเห็นใครก็อยากเด็ดดมใครเห็นก็อยากจะชม ชมชอบ ก็ถือว่าภายในช่วงของเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือน มิถุนายนนั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีมีนทุกท่านในด้านของ การงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอเข้าสู่เดือน มิถุนายนนั้น ก็จะมีดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภก็จะทำให้ดวงชะตาของท่าน กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งชาวราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลง กันอีกโดยคือคนที่เคยคบกันมานั้นก็จะกลับมาคบกันได้อีกต่อไปถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นหัวหน้าคนงาน ที่มีลูกน้องอยู่มากมายก็ให้ท่านระวัง อาจจะมีคนบางคนคิดที่เรียกว่าไม่ซื่อตรงกับเรา เขาอาจจะทำ ดีกับเราหรือว่าพูดจาดีกับเราแต่ใจเขานั้น ไม่ดีกับเราก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้คนพวกนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจเขา เขาอาจจะพูดดีบ้าง พอเราคล้อยตามพอวันหลังก็หักหลังเราสิ่งที่ต้องระวังนี้ต้องระวังให้ดีในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคนที่เรารักกันใหม่ๆนั้น ถ้าหากว่าเขาพูดจาอะไร หรือว่ามาชักชวนให้เราไปร่วมทำงานอะไรกับเขาถ้าเรายังคบกันใหม่ๆก็อย่าไปไว้ใจเขา เขาอาจจะหลอกให้เรา หลงกลของเขาก็ได้ ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนต้องมีจุดที่ระวังอยู่ก็หลายอย่างในเรื่องทรัพย์สินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ อาจจะมีคนบางคนมาหลอกลวง หรือว่ามาพูดจาชักชวนอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพอันนี้ก็ต้องให้ระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าเรียกว่าโทรมาขอเงินบ้าง มาหลอกมาลวงเราถ้าหากว่าเราตกหลุมพราง เราอาจจะเสียเงินเสียทองให้กับเขาไปก็ได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้ ในเรื่องของสุขภาพพรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่า ร่างกายของท่านนั้นยังแข็งแรงจะทำอะไรก็ ยังทำได้อยู่เสมอถ้าหากว่าท่านเป็นหนุ่มเป็นสาว ว่างๆให้ท่านออกกำลังกาย เช้าๆให้วิ่งสักสองสามรอบหรือว่า ให้ออกกำลังกายเป็นประจำร่างกายของท่านนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งและต้านทาน เรียกว่าไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยกับใครนอกเสียจากคนที่มี อายุมากผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องคอยระวังในโรคประจำตัวของท่านนั่นแหละ ในเรื่องของการเจ็บขาปวดเข่าปวดขา ปวดแข้งปวดขาปวดเอวปวดหลังอันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องของธรรมดาสำหรับท่านที่สูงอายุ ในช่วงนี้ ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ไม่มีอะไรมากถ้าหากว่าท่านระมัดระวังสิ่งของต่างๆนั้นของใช้ของสอยถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็จะไม่มีการพลาดพลั้ง แต่สำหรับท่านที่ชอบทำงานอยู่ส่วนสูง หรือว่าทำงานที่สูงอันนี้ให้ระวังอาจจะมีการพลัดตกหล่นลงมาได้ในช่วงนี้หรือบางท่านนั้น ใช้รถใช้ถนนบ่อยครั้งอันนี้ก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องเรื่องการขับขี่ยวดยานพาหนะให้ดีก่อนจะออกจากบ้านให้ท่านตรวจตรา ล้อเบรกให้ดีถ้าหากว่าท่าน มันตรวจมันตราก็จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สิ่งที่เราทำนายทายทักนั้นบางทีก็เกิดขึ้นได้ บางทีก็ไม่เกิดขึ้น เราทำนายโดยภาพรวม เราไม่ได้เจาะจงเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปของเรา ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้น จงมีความสุขความเจริญ จะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ครับสวัสดี